สวัสดีค่ะ ผู้ชี้ทางแห่งความสงบของจิตใจและวิญญาณนะคะ ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะ ขอให้ฝึกนิดนึงแบบนี้นะคะ เวลาเราดูลมเนี่ยค่ะ ขอให้ตั้งจิตเป็นกุศลไว้ก่อน แม้ขณะที่เริ่มทำ ขณะทำและหลังทำนะคะ ให้สังเกตลมหายใจเราให้รู้อารมณ์เรา เรารู้สึกสุขหรือทุกข์ไหมนะคะ หรือกังวลอะไรหรือเปล่า ถ้าเรารู้สึกว่าเราเย็นอารมณ์สบายสงบ อันนี้ก็คือใช่เลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะคะ วันนี้ก็มาพูดในเรื่องของธรรมะ ธรรมะคืออะไร ธรรมะก็คือการเข้าใจชีวิตของคนเรานะคะ ธรรมะก็ไม่ได้สิ่งที่อยู่ไกลตัวค่ะ เป็นทุกสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ทุกลมหายใจ ทุกการตัดสินใจนะคะ เมื่อใดที่มีธรรมะเป็นที่พึ่ง ไม่ว่าเจออะไรใจก็ไม่หลงทางนะคะ ธรรมะเปรียบเหมือนดั่งสายน้ำที่แทรกซึมเข้าไปในทุกที่นะคะ แม้ที่ตรงนั้นจะสกปรก ธรรมะก็หรือน้ำเนี่ยไม่ว่าผ่านไปที่ใดก็มีแต่จะช่วยล้างตรงนั้นให้อะไรคะ ให้สะอาดค่ะนะคะ ทำให้สะอาดขึ้นแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยมักจะมีแต่อะไรคะ ความเสื่อม ความทุกข์ มีความเลว มีความเจ็บปวดเข้ามา เมื่อไม่มีธรรมะอยู่ในใจ ใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับไม่ได้ทำหลักของชีวิตไว้ค่ะ เปรียบเหมือนกับมีที่ดินแต่ไม่มีโฉนด เพราะไม่มีหลักให้ยึดเหนี่ยวนะคะ ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำไปมันไม่ได้ยากเลยนะคะ ทีนี้ <coughs> เวลาเราเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมานะคะ ความรู้เนี่ยมันสามารถเรียนรู้ได้ เช่นเดียวกับเหมือนเราเรียนหนังสืออะค่ะนะคะ ตอนนี้เรามาเรียนรู้วิชาใหม่ก็คือวิชาธรรมะนะคะ ธรรมะเนี่ยมันเกิดจากการที่เราอะไรคะ เรียนรู้ช้าๆ การฟังไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำก็จะเกิดปัญญา ถ้าไม่เรียนเราก็ไม่รู้ไม่เห็นไม่ทำไม่เข้าใจนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป ฟังไปเรื่อยๆ ก็จะคิดวิเคราะห์ แล้วก็จะเกิดปัญญาเองนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ธรรมชาติเขาชอบมากเลยในการฟังธรรมะ มีนกร้องนะคะ ทีนี้ เอ่อ โดยทั่วๆไปอ่ะ บางคนอยากไปวัดแต่ว่าอะไรคะ ก็กลัว กลัวไกล กลัวแดด กลัวฝน มีข้ออ้างสารพัดนะคะ คือหาเรื่องค่ะ ว่ามีข้ออ้างว่าไม่อยากนู่นไม่อยากนี่ จริงๆแล้วอ่ะ มันก็อยู่ที่ตัวเขาทั้งนั้นนะคะ บางคนอยากไปวัดไปถือศีลนะคะ แต่ก็กลัวอด อยากให้ทานก็กลัวยากจน อยากนั่งภาวนาก็กลัวปวดเมื่อยนะคะ เพราะไม่มีความรักเมตตาตนเอง อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมองให้กว้างขึ้นนะคะ เพราะถ้าไม่มีความรักความเมตตา มันประกอบบุญกุศล กิจที่ทำแล้วก็ย่อมให้ประโยชน์กับตนเองนะคะ ตามองสิ่งที่ดี หูฟังธรรมะ น้อมนำมาสู่ตน ทุกอย่างในชีวิตก็จะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนคนหลายคนก็คอยบอกว่า เออ เดี๋ยวให้เกษียณก่อนแล้วค่อยไปปฏิบัติธรรมนะคะ บอกว่าไม่มีเวลา แค่ถามว่าท่านมีเวลาหายใจหรือเปล่าเท่านั้นเอง ถ้าท่านมีเวลาหายใจ ท่านก็มีเวลาปฏิบัติธรรมะ มันไม่ได้ยาก ก็อยู่ที่ตัวท่านเองว่าท่านจะทำหรือไม่ทำนะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตก็ขอให้น้อมนำสิ่งที่ดีที่สุดมาสู่ตนนะคะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิตเราก็มองว่าเราจะต้องทำไง ต้องเป็นคนที่ขยันที่สุดใช่หรือเปล่า แต่การที่เป็นคนที่ขยันที่สุดเนี่ยไม่ใช่หมายความว่า เราต้องเป็นคนที่ทำงานนานที่สุดนะไม่ใช่นะคะ แต่ต้องเป็นคนที่ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ ในการอยู่กับการทำงานแล้วก็มีธรรมะอยู่ในจิตใจด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่มันต้องมีอยู่ทั่วๆไปนะคะ ถ้ามีคนอิจฉาก็แสดงว่า เรายังมีคุณค่านะคะ ถ้ามีคนนินทาแสดงว่าเราเป็นคนที่น่าสนใจนะคะ ถ้ามีคนมาว่าร้ายก็แสดงว่าเรามีดีมากกว่า อย่าไปเสียเวลาโกรธเลยค่ะ ให้สงสารแล้วก็เข้าใจคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าในตนเองนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งทั่วๆไปที่มันมีอยู่ในชีวิตประจำวัน อยู่ที่เราว่าเราจะเอาหรือไม่เอานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวท่านทั้งนั้นเลยนะคะ นี้ในเรื่องของการบวชพระนะคะ อันนี้ก็ได้เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟัง เป็นความรู้ก็ได้ค่ะ เป็นความรู้ประกอบไปก็ได้นะคะ พ่อแม่บางคนเนี่ยเวลาลูกบวชพระก็อนุโมทนาไปกับลูกด้วยนะคะ ก็ ก็สอนสั่งลูกบอกว่าให้เป็นผู้ที่เคร่งครัดต่อพระวินัยนะคะ ต้องเรียนรู้ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทคือการเรียนรู้การปฏิบัติฝึกฝนนะคะ ไม่คิดจะพึ่งลูกไม่พึ่งลูกนะคะ ไม่ใช่คิดว่าให้ลูกบวชแล้วเอาเงินมาให้เอาข้าวมาให้นะคะ ก็คือถ้าคิดอย่างนั้นก็คือเกาะผ้าเหลืองไปสวรรค์แล้วนะคะ ทีนี้บางคนเขาไม่คิดอย่างนั้นน่ะ เขาคิดว่าลูกบวชแล้วเนี่ย อนุโมทนาไปกับลูกนะคะ ก็เอาเงินของสงฆ์ที่ได้มา ก็เอามาให้พ่อแม่นะคะ เอาเวลาบิณฑบาตได้ของมาก็แบ่งเอามาให้พ่อให้แม่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าบวชเพื่อเป็นอาชีพ บวชมาหากิน นะคะ อันนี้ก็คืออะไรคะ เกาะผ้าไตรไปนรกแล้วค่ะ อันนี้ไม่ใช่เลย เป็นการกระทำที่ผิดนะคะ การมาบวชพระคือการอะไรคะ การสละกิเลสค่ะ นะคะ เป็นการบวชที่ละจากอะไรคะ จากความรวยมาเป็นความจนไม่มีอะไรนะคะ ถ้าการบวชนี่เป็นการเราที่มคิดว่าจะมาสะสมอะไรเนี่ย มันก็เป็นภาพการพอกพูนกิเลสแล้ว อยู่ที่ตัวเรานะคะ ผู้บวชอยู่ที่ท่านตัดสินใจ บางคนแทนที่จะตักเตือนลูกตอนที่ลูกเอาของมาให้ เอาทรัพย์สิน เอาเงินทอง เอาของที่ที่บิณฑบาตมา เอามาให้พ่อแม่ แทนที่จะว่ากล่าวตักเตือนลูก กลับไปดีอกดีใจว่าลูกคิดถึงพ่อแม่ แต่อันนั้นมันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ผิดนะคะ ไปเบียดบังของสงฆ์ค่ะนะคะ เนี่ยบางคนก็ไม่เข้าใจ เขาก็คิดว่าเออลูกทำดี เอาของมาคิดเผื่อแผ่ให้พ่อแม่อะไรแบบนี้ อันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกที่ควรเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ให้ทุกท่านเข้าใจนะคะ อย่างบางคนเขาไม่มีอาชีพพูดตรงๆ เท่าที่ได้เคยทราบมา เขาบอกบวชพระนี่สบายค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเช้าตื่นเช้าหน่อยก็ไปทำวัดเช้าไปบิณฑบาต กลับมาก็ฉันเช้า ฉันเช้าเสร็จก็อาจจะทำเดี๋ยวเข้าโบสถ์อะไรหน่อย พอว่างก็ทำไมคะ นอนค่ะนะคะ เดี๋ยวก็ฉันเพลบางทีก็ได้รับกิจนิมนต์ไปข้างนอก บ่ายไม่มีอะไรทำนะคะ ก็นอนเห็นไหมคะ พอบ่ายจัดหน่อยก็ไปทำวัดหรือไปทำอะไรเนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นคนที่เรียกว่าบวชบวชให้เหมือนค่ะ เปลืองผ้าเหลืองค่ะนะคะ เพราะไม่มีจิตคิดในการที่จะฝึกฝนธรรมะนะคะ เบียดบังค่ะ คืออยู่ในเครื่องแบบแต่ไม่ทำค่ะ เครื่องแบบของสงฆ์เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าไม่เข้าใจอย่าบวชดีกว่าค่ะ คนเหล่านี้เนี่ยตายไปก็คือไม่ได้ตายดีนะคะ ก็จะต้องรับอานิสงส์ไปในนรก ดังที่ได้เคยพูดไปในเรื่องของกรรม ถ้าทุกท่านได้ฟังในเรื่องของกรรมในคลิปก่อนๆหน้านั้นนะคะ เพราะทุกวันนี้คนส่วนมากก็มักจะเบียดเบียนนะคะ ในเรื่องของสงฆ์เนี่ยค่ะ คือไม่ไม่มองว่าพระวินัยเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ ไม่เคร่งนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกชีวิตมันสุขสบายไม่ต้องทำมาหากินนะคะ มีคนเอามาให้ตลอดเลย แค่ไปบิณฑบาตเดี๋ยวคนก็มีเชิญไปฉันเพลไปนู่นไปนี่ มีปัจจัยให้ตลอดเนี่ยค่ะ บางคนสะสมปัจจัยจนร่ำรวยนะคะ คือไม่ได้คิดว่านั่นคือของของสงฆ์ที่เขาให้มาด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ใจนะคะ เพราะท้ายนี้ขอให้ทุกท่านได้มีความเข้าใจในเรื่องของธรรมะนะคะ ว่าธรรมะเนี่ยมันมีอยู่ทุกคนทุกแห่งอยู่ในทุกลมหายใจเรา อยู่ที่เราว่าเราจะมองไหม มองให้กว้างขึ้นนะคะ ธรรมะก็คือธรรมชาติ ดังที่ได้พูดไปอยู่บ่อยๆนะคะ อยู่ทั่วๆไปรอบตัวเรามองให้กว้างทุกอย่างมันเป็นธรรมะหมดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านยึดมั่นในความดี ขอให้มีความเพียรในการ หมั่นปฏิบัติธรรมทำความดียึดถือศีลห้าเป็นหลักนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทั้งในทางโลกและทางธรรมนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิค่ะ